พอแล้วพอแล้ว
เออ
กดแรงเกิน
กี่ดอก
แล้วแต่มาแต่มันสี่ดอก one two three เฮีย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 อ๋อไม่ได้ไม่ตรงนี้ตรงนี้จ้ะให้ห่างไกลสวยงามให้ระยะห่างตรงนี้ตรงนี้นี่มันใกล้เกินมันจะไม่สวย
เออ
เออโอเคสี่
พอแล้วลูก
พอแล้ว enough
พอแล้วได้แล้ว
Good โอ้
ไอ้ไฟแช็กอ่ะ
นี่เอามาไฟแช็กอยู่ตรงนี้ ตรงไหนตรงนั้นตรงนั้น
ต้องห่างเลยบอก
เออเอาห้า
ห้าดอก
เออห้าดอกห้าดอกเห็นรถ
มาปักเลยลูกอ่ะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
แสงอันนี้
ได้แล้ว
มาเร็วจัดเลยห้าอันแล้วพอแล้วไป
ปิดไฟ
เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนแล้วก็ค่อยปิด
ปิดไฟ
เอาเลยเอาเลย
มาเร็ว
เอาย่าล่ะย่าล่ะ
ย่ากำลังกินข้าว
ไปฮอนดีเปิ้ลเปิ้ลถ่ายรูปให้หน่อยเปิ้ลถ่ายรูปให้หน่อย
เปิ้ลเราถ่ายเป็นโก
บอ
เคยถ่ายรูป
อ่ะคือถ่ายคลิปคือถ่ายเก่งแท้สัน
อย่างนะ
คือถ่ายคลิปคือถ่ายเก่งแท้
เปิ้ลเคยถ่าย
พลพลถ่ายรูปให้หน่อยพลเร็ว มาปิดไฟให้หน่อยพลพลเร็ว
ถ่ายรูปอะไรครับ
มานี่ไง
เพื่อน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 ออกยกผิด
เด็กขายของอยู่ขายของอยู่เปิ้ลกำลังขายของ
มาก่อนไม่ตรงนี้จะถ่ายได้ปิดหน่อย
จามแฮชชิวแฮชชิว
ฮัตชิวฮัตชิวแล้วเหรออาจารย์
มาถ่ายตรงนี้หน่อยมามาเร็ว
แสงแสง
มาเร็วเอาปิดไฟเนี่ย one two three happy birthday
to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday,
happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday
to you.
เป่าเลย
มันกำลังเป่าเค้ก
อ้าวโอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวผมโทรเข้าหาครับครับ
เออเปิดไฟลมหน่อย
บนที่ไหนเอ่ยตกใจไหมเอ่ย
เอ้าไป